แป๊บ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  ใส่กระโปรงเหียนเห็นยังอันนี้ ฮะอย่าขาบน้ำตะนมนะหิวมา ขนออกมาลูก เนี่ยอ้วน เออ ขนของนี่ โอ้ลงมาลงมาป้าก่อนอันนี้ป้าก่อน
ไม่ได้
ได้
ชุกเอา แต่เอาตัวนี้กันมา
เออ
แต่เอาตัวนี้
ตาตัวนี้ อาสาลายไม่อ้วนพี่ปะ เอาล่ะปะไว้ให้อื้อดีอันนี้อื้อดีแข็งแรง
นี่มาเอาตัวนี้
คือห่วยคือชิมานี่แท้ตุ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงบัดสุขุสุคน สบายดีป้าดุงนี่ลูก จักแด้สบายดีป้าดุงในคำแพงสบายดีงามๆเด้อ
ก็เก่งจริงเลย
เก่งสบายดีป้าดุงน้องคนเก่งนะ
ไปมาดู
โดย โอ้รถปู รถในบ้าน คนมาเร็ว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 
ผลมาแล้ว
เร็วบิวคนมาลูก ตุ้นมาลูกตัวตุ้นมาตุ้นมา
ลงมา
ตุ้นมาลูก
ลงตัวนี้ ลงมาลงมา
บนนะ
อืมผลมาผลมาใช่นะเอาสไลด์ผู้เฮาอยู่เอาสไลด์ตัวบ่าวพี่ลูก นี่มีตู้ประตูมาแต่ตลาด สบายดีจ้ะไม่อ้วน วันนี้เห็นกันเมื่อวานไม่เห็นกัน
ทำไมจะไม่เห็น
มันแบบได้ลูกได้ <laughs> เอ้ยหยอกชื่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตู้ได้ซื้อขนมให้หลานเบิ่งฮะลูก เบิ่งข้างในมียัง สีลูกสิง ยังมานี่ยังมานี่ ให้ยังอันนี้ อ๋อ โอ้ยกูหยอกชื่อกัน อุ้ยมันก็เป็นกระแลมมันเป็นดีๆแล้วว่ะพี่ ใช่ไหมคะ ชมบ่อยู่ ใช่ในน้ำตาล อืม
ไม่
นะ
ไม่
ไม่ยังนะ
ไม่
ยังไม่
ไม่สุก
ไม่ชม
ไม่สุก
ไม่ชมเลย
ไม่สุก ไม่ใช่เขียว
มีจักอัน ไม่ไม่อันหรอก แซ่บรู้แซ่บปรุงมึงดู อร่อยมาก ตักทุ่งนี่เดียวไม่จักทุ่งนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ศพยังมีสิบสอง
เลือกขนมเป็นเส้นตัว นี่แหละ
บ่แม่น จะเป็นเสียงมันสีแบบนึงนั่น
ไม่ปิดกระดำ
มันว่าว่าขนมเป็นเส้นเพิ่นว่าแต่มาพุ่น
เป็นกระด้
เนี่ย
เจ้าอย่าบ่ซื้อขนมให้เฮาอืม
ำโอเค
ขนมเป็นเส้นนั่นเส้นแบบไหนตกคือบ่เลือกเอาเอง
มีหาอันนึงแล้วอยู่มีหาสีบ่ สีเขียวสีส้มสีชมพูสีม่วงสีฟ้า
อืมคือใกล้ชิบะเลย บ่ได้
ตามคิว
บ่ได้
บ่ได้ แกงดูตัวนี้ถอกลงหรอ ถอกรู้หรอ ได้กินหลายเด้อไปขายให้เอื้อยน้ำเด้อให้อ้ายน้ำเด้อ อ้ายก็อยากอ้ายก็อยากกินเบิ่งได้นี่ ไปให้น้องพิงขายน้องพิงน้ำ โอเคปะ อืมไปให้น้องพิงกินน้ำ
แบบน้องพิงก็
โดย
เอาหนึ่ง
ฮะ
เอาหนึ่ง
อีดากเอาหนึ่งน้องพิงเอาหนึ่งพอโอเคไหมคะ
สองสองพูดละ สองละ
ไพ่สอง
ขนมนี่ มัน
ไอได้ให้กินลายนะ อ่าชิแกะอีกบ่นะ อืม
แต่
อุ้ย
อืม
โอ้ยเจ็บเจ็บท้อง
อีกคนละ อีกคนละ
มาตัว พอแล้วมันเด้อพอแล้วโอเคไหม
อะไรบอก
เอามัดชิโบ
ให้ไอ้ป้อมให้พิงป้อม
อ่าหยัง
ไอ้แกะ
ไอแขก ไอแขกมาซื้อบ่ลูกบ่ อืมใช่พอเตียงมาใช้มื้อนี่
ว้าว
บ่ พอเตียงไปแล้วบ่มื้อนี่ น้องบิว โอ้ยยัดใจยัดใจ
อืม
นี่มันไม่ถามพอเตียงมาใช้มื้อนี่นะ
ไปไม่ละ
ไปแล้วนอนน้ำไผ
ไปไป
พอเตียงไปนอนคืนบ่หรือไปกลับ
ไปครับ
ไปกลับอืม ไผซื้อนมมาให้ด่า
ไปเตียง
ฮะ
ไปเตียง
บ้องดัง
ไปเตียง
เบอร์ยังพอเตียงซื้อมาให้นะ
นมนมคือนมผิงนะ
เบอร์สาม
ไปสาม
อืม
คือนมผิง
โดย เบอร์สามน้องก็น้องพิงนะน้องพิงกินเบอร์สามเอ้ยบิวกินเบอร์สี่ แต่ว่าพอเตียงหาให้แล้วบ่มีพอเตียงก็เลยเอาเบอร์สามมาให้คือเก่า ให้ลูกสาวไปนมกินให้ยากับบ่ยายาได้บ่นมนะ บ่ได้เป็นหยัง เป็นอะไรยานมนะ ฮะ
คุณดี
อ่ายานมมันหุ่นดีเลยคือบ่ยาใช่
ไม่อยาก
เฮาอยาก ว่าดอก โอ้ยะ
หมดแล้ว
มาละที่ดี
มาใช่มีจะมาให้เตีย
อืม ให้อยู่มาแขกมาอยู่
มันจะสู้ยังไม่
อืม
ตกแต่หา
พอแล้วละสองอันเลย เนาะโอเคไว้กินกับน้องพิงมาเลย มา มาเจียวในไปถิ่มขยะมา
อืมอยากกินนี่
มีหาอันหนึ่งบ่ มันมีหาอันหนึ่งบ่
จะ จะ
แหมเขาจะคอแล้วบอกคองดูเห็ดคองดู คองดู
อืมขอแน่
บ่แจ้งแจ้ง
ขอแน่
บ่แม่นยังบ่แจ้งอยู่บ่แจ้งแจ้งชัดๆบ่ใหญ่เลยบ่เก่งเกี้ยง
ขอแน่ ขอแน่
แม่เอ้ย
เฮ็ดให้ร้านแน่
ให้ลูก
ให้หลานบ่ค่ะ
ให้ลูกกินได้ไหมเอ้ย
หลานว่าซั่นพุ่งให้หลาน
ให้ให้ลูกแน่บ้าง
ฮะแม่บอกให้แจ้งบ่ยังไปแจ้งบ่ให้กินดอกบ่ไปแจ้งนี่หนึ่งสองสามเอาไหมแบมือ
แม่ให้ตากินแน
ให้ลูกกิ่นแน่
<laughs>
ให้ลูกกินแน่แม่เอ้ย
แม่ลูกกินแน
อ่ย่าแห้งบ่
อืม
จำไร
อืม
รีบบ่อยาก
บ่สามจะเออ
ไม่เป็นกระด้างไหม
ฮะ
ไม่เป็นกระด้าง
อะไรเป็นตัว
ไม่กิน
อันนี้
เป็นกระแลม
เออ เป็นตะขี้เดียดแท้
บอแล้ว
เป็นตะขี้เดียด
ขี้เกียจบ่ อือ อ่ะแก้ให้ไม่อ้วนดูข้างในมันเป็นแบบไรแก้ดูค่ะ
มันมันเป็น
ให้ไม่อ้วนชิมดูเจ้าข้าวเขียวอันไม่อ้วนรัดฟันไม่ได้จ้ะ
ยังบ่ทันลงส่ง
อ่ะบอกเขา ยัง
อืม
มันบอก
อ่ะแกะเอวให้ไม่อ้วนกินมึงดูจักอัน
ลองชิมมึงไง เบิ่งฮะ
ให้ไม่อ้วนนะไม่อ้วนอ่ะเสียง
เบิ่งมันเป็นอะไร โอ้ตะเขียดนี่โอ้ยขึ้นนอนแท้
ไม่แซ่บเลย ถ้าตัวนี้อาจจะแซ่บ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บใช่ไหม
ไม่แซ่บ
เขาจะชิ้น
ทีมพูดจัง
เจ็บอ่ะ
แซ่บไหม ปิดไว้กับบุกเอ้าเฮียเลย
ให้เคลียร์หรือเปล่าฮะ
แสบมุกคออยู่กระเพาะขึ้นบ่ เอาเอาปรุดลงคอได้ลูก ให้ยังกินเลยนะ ให้
ให้ให้ให้ ให้บ่อยาก ให้พ่อตู้นอน
ให้บ่อยากให้ประตูนอน แล้วนอนหยอกซื่อๆ แม่นบ่ เจ้าคือให้ใช่
อย่าให้นะ
อุ้ย ให้ไปชักอายคน
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
บ่เด้อ โอ้ย สียมจ้ะ
เที่ยว
แม่นบ่
ปะ พี่ทะเล
โอ้จักอีก บ่จึงแจ้งดังๆไม่บอกนะ
ที่ทะเล
โธ่ยใหญ่แล้วสิเว้าบ่แจ้ง บ่ท่องเลยตัวเว้าบ่ป้าลุงฟังบ่เข้าใจเด้อ
ทะเล
ท่าเด <laughs> ท่าเลเหรอนี่ให้กระตุ้นยังให้เสือจ้ะนะ
ทะเล กระตุนแค่แวะ
บางหลัง
กระตุนแค่แวะ
อืม อัดไว้กระโปรงนะหางดุมนะอัดไว้โอเค ใครอาบน้ำให้เช้านี่
ไม่อ้วน
ฮะ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนทาลิปสติกบ่ ทาเนาะ ใช้สบู่ไทยบ่ เออ
เลย
อืม เก่งเนาะ อืม
ผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชาย
เอ้า คือบ่ใช้สบู่ตั้งขมุกอยู่ ดื่มบ่
ไม่อ้วนมาจัก
ไม่อ้วนบ่จัก จะคือบ่ใช่ ไม่อ้วนใช้สบู่ไทยน้ำได้สิล่ะว่ามันจึงหอมสิล่ะ โอเคไหม แล้วบ่ได้จะอาบใหม่เนาะ อาบใช้สบู่
ไม่ไปจักจะบ่
จักเดียวซื้อมาให้สิบ่จัก
แซ่บบ่ลูก
จัก
กินแล้วถิ่มขังยะเด้อถุงมันนะ
มา ถ้าติด
อันนี้มันชื่อก็น่าอยู่ตลาด เจ็ดสิบสองคือเก่า มันมาซื้อห้านี่มาหกสิบแปด แพงเดียวป่ะ
อืม
ยันมาซื้อพี่ยันแพงเดี๋ยวได้ซื้อคุณหามาซื้อนี่ค่ะ เป็นซิปให้นางกำนาง
ประตูเนี่ย
ที่หลังน้ำแข็ง
ตู้น้ำแข็งน่ะ
ไปไหมไปเด้อ
เลยให้เด้อเราหยอกชื่อเด้อ
ไปเพิ่นก็สบายนะ เพิ่นเฮ็ดหยอกเพิ่นจะให้ลูกอ่ะเพิ่นเฮ็ดหยอกก็คือใช่ว่าสิแก้โชคนี่ก็จะเช้ายังบ่แก้อยู่ อือหืออือหือ
มีอยู่นั้นตู้นี่ ตู้ถ้วยไม่อ้วน ไปเบิ่งมีอ้วนเช็ดหยังเด้สุกินมื้อนี่ ฝนตกบนเปื้อนแน่แม่พี่น้องเอ้ย เป็นไหม
พอพอพอ
โอ้ลูกสาวเวกซอยแห้ง คือใส่หมอหน่อยแท้
เอาต้มลาย กินหมูกระทะ อ่ะก็ต้อง
ด้วยเหรอ
โอ้ยน้ำบ้านละบอกประตูมาไปเร็ว
ไปบอกประตูไปแล้ว คือมีผักติ๋วมีเห็ดบ่ไปหนึ่งเห็ดบ่เนาะ
แกง
ว้ายคนเสบ่ได้เสน้ำเลยมันเลยสิเปื่อยง่าย
น้ำน้ำเห็นดิ
อืม
ได้ไปบอกประตูเอาน้ำมาให้ไม่อ้วนไหม
บอกประตูไปแล้ว ประตูเฮาเอายกน้ำมาให้แม่อ้วนแน่เด้อต้มกระเปียกเด้อเด้อ นี่กระโปรงแบบแบบไปเลยพอ
บอกประตูเอาเมื่อหัวแก้วเมื่อเกลือ
ไปแล้ว ห้องบอกลูก
อ่ะตู้บ้านำ หางโมนี่ก็ได้
อ่ะ
ตู้เลย
อืม
แน่เนาะ
อืม
งามเลยเนาะ
ทอดเนาะ เป็นเห็ดยังเฮ้ยอันนั้นนะ เป็นลาบมันยังก็แบบนี้ใครก็ได้นะเฮ้ย
แม่ เอาซื้อแบบซื้อแล้วเขาก็เอามา ใส่ลาดเนาะ
แม่
ยังตกกบเราบอก
กบลองอยู่บ้านนี่ จงไว้ให้ร้านเพิ่น
เดี๋ยวได้ อยากพักกัน เอาไปส่งไว้ไหนมันเน่าก็ได้
อืมหลายหมื่นเลยเนาะ จะต้มกินหรือว่ามาม่าเลย จะต้มได้มาม่า
ยังเดี๋ยว
มันหายไปหาห่อ
ก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะต้มไปกับนะมื้อน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะต้มอยู่สองคนกับไอ้ดิ
บ่ได้
คือบ่ต้มกิน
ไปกินมาม่าเลยจ้า
แตง ข้าวก็ซื้อมา ข้าวน้อยๆมือฮอดน้ำ บอกแล้วลูกโอ้ถือมาเฮียงคันจองนะ
ถึงไม่ถามมันโต๊ะกันแล้ว
นั่งอยู่
ฮะ
ถึงไม่ถามมันโต๊ะกันแล้ว
ถือไว้ถ่าฝนตกหันแล้ว
อื
โอ้ยเนาะ
ม
แล้วแม่ใบโต๊ะทำแม่ใบ
อืม อืมเดี๋ยวมันต้องห้ามแม่ใบ โอเค
แม่อ้วนจ้องน้ำกัน
ไม่อ้วนบ่วิดล็อกไม่อ้วนนะ
มาที่ไว้แท้ บ่
ไม่จะไปเอาเนี่ย
เอายัง
เอายังน่ะ
แบกยังลูก
เอาไปจ้อง
หมอบ่มากก็ยาไม่อ้วนคนเก่งไม่อ้วนตากฝนนอนไม่
ไปยังน่ะ
เดี๋ยวเขาจ้องให้
อ้วนนะ เนาะ
ข้างบนอยากตาก
คือมาไว้แท้
เบียกตาก
เขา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 ตาก
คือบอก
ฮะ
เขาอยากตาก
ตากยัง
ตาก
ตากฝน เวียนเปียกบ่เป็นไข่ได้
อยากตากคนมันก็พูดเด้
ดึงให้ในกระโปรงมันสิรุดตูดอะ ดึงกระโปรงหุ่นขึ้นดู เออ น้ำแห้งอยู่บ่ ยุงกับหนามีอ้วนอ้าแมนดีพุ่นน่ะต้นว่าพี่พี่พี่ลุกไงนึง
นี่ติดครบฮะ
จนครบจ้าบ่ อู้
โอ้ย
ไปพี่โก้ ลมเย็นแท้นี่ จนหนาว แทงตาได้ลูก
มา
หนาว บิวสิกินยังนี่
กินกินกระเปียก
กระเปียกยังลูก
จะบอกอีบอกอีนี่ไงคือเฮ็ดจังซี่เห็นเนาะเมื่อใดสิได้กินนี่เนาะ
ไป ก็
นี่แหละนี่
หมูกระทะเอ้ยดีนี่
บ่ทายดิ